อ่าพามาเบิงน้ำตกตาดโตนครับ อ่าในวันนี้ น้ำตกตาดโตน น้ำไหลครับ ฤดูน้ำหลาก น้ำตก ตาดโตนโตนบึมบึมอยู่ครับเบิงดู ดูสภาพของน้ำตกครับ สวยงามมาก แต่ก็รุนแรง น่ากลัวอยู่นะครับ ก็ดูอยู่ห่างๆเพื่อความสวยงามนะครับมาชมน้ำตกตาดโตน ช่วงน้ำหลากครับ น้ำไหลแห้ง มาเบิ่งไปน้ำกันครับ เสียงน้ำครับบุ่มบุ่มอยู่ น้ำไหลครับ ชัยภูมิฝนตก น้ำไหลแน่ เบิ่งครับ จุดหมองตาดมันโตดโตนบึบบึบอยู่ครับ น้ำแห้งครับสวยงาม แต่ก็อันตรายนะครับ ชมบรรยากาศครับ น้ำช่วงนี้บ่ใสครับ อาอาจจะเป็นขุ่นๆเพราะว่าน้ำไหลจากมามาจากป่าจากเขา ทำให้น้ำนี่ สีขุ่นๆ เอาภาพบรรยายเอาเลยนะครับ อ่าเบิ่งครับธรรมชาติ อ่าของน้ำตก ให้ธรรมชาติบรรยายดูความงดงาม แต่ก็อันตราย